เห็ดก่อแดงครับ สามจูมครับ กำลังงามเลยครับ สองจูมครับพี่นี่ อันนี้เป็นจุ่มอยู่ครับ สามจูมครับ เห็ดปวกตาบดอกหนึ่งครับ ผึ้งดำครับ ป๊าดพี่น้องดอกนี่ครับ บุ้ย ป๊าดพี่น้อง บุ้ย ดอกเดียวนี่ได้แกงเลยครับ บุ้ย ดอก
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวนัดก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเก็บเห็ดครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นเขาครับพี่น้อง มาเลาะหาเบิ่งป่าล่างบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มาพบพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันจันทร์วันที่ 9 เดือนกันยายน ปี พ.ศ. 2567 ครับ ไปครับพี่น้องไปดูไปชมกันครับ มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ ไปครับ บรรยากาศอยู่ในป่าครับ มาฮอดป่าตอนนี้ก็ 7 โมง 7 โมงน้อยๆครับพี่น้อง เข้าป่าสวยแน่ครับมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งป่าล่างบ้านหนองเม็กครับ 3-4 มื้อหว่างหั้นขึ้นเขาครับพี่น้อง ตามเห็ดมันปูครับ เมื่อวานไปนี่เพิ่นก็เริ่มห่างเริ่มวายครับพี่น้อง เห็ดมันปูเพิ่นก็ออกมาหลายมื้อแล้วครับ เมื่อวานนี้ได้บ่หลายปานใดครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเมื่อวาน มื้อนี้บ่ได้ขึ้นครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งป่าล่างครับ ป่าล่างก็บ่ฮู้ว่ามีเห็ดหยังออกแน่ครับพี่น้อง ก็สิเลาะเบิ่งเป็นเห็ดกอเห็ดรวมๆนะครับ สิได้สิหมานกันบ่ก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ เดินทางผู้เดียวคือเก่าครับ สาวก้อยเพิ่นก็ยังปวดท้องก็เลยยังหันให้เพิ่นมาครับ ไปหาหมอแล้วครับพี่น้อง หมอก็ว่าบ่เป็นหยังครับ ก็ปกติอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังปวดท้อง ก็ปวดบ่แฮงปานใดดอกครับพี่น้อง ก็พอไปได้มาได้อยู่ครับ หากบ่อยากให้เพิ่นมาครับ ให้เพิ่นหยุดให้อาการดีขึ้น อาการเซาพุ้นละครับ ให้เพิ่นเซาพุ้นละครับ ช่วงนี้ก็สิเดินทางผู้เดียวก่อนครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ คันได้บ่หลายก็สิเอาไปแกงแล้วครับ เพราะว่าบ่ได้มา 3-4 มื้อ บ่ฮู้ว่ามีเห็ดหยังเกิดแน่ครับ ก็สิเป็นเห็ดรวมๆคือเก่าแล้วครับ เป็นเห็ดกอเห็ดเผิ้ง เลาะเบิ่งนำกันครับมื้อนี้
ผึ้งขาลายดอกแรกแหกหมานครับ ก่อแดงครับ สองจูมครับพี่นี่ จูมหนึ่งครับ จูมหนึ่งครับ ดอกแมงกินครับ ฮ่มนี่เห็นสามดอกครับ ก่อแดงครับ มาเบิ่งฮ่มนี่เห็นสองจูมครับ เห็ดก่อยังมีแต่จูมอยู่ครับ นี่ครับจูมหนึ่ง ฮ่มนี่เห็นสามจูมครับ จูมที่สองครับ สามครับ ปวกกินครับ อันนี้เป็นจุ่มอยู่ครับ สามจูมครับ โอ้ย เป็นติดกันนะครับ จูมนี่ก็ปวกกินครับ แมงกินครับ เห็ดแต่ละดอกครับ คันดอกเพิ่นสมบูรณ์ก็สิใหญ่อยู่ครับ เหลือบ่พอฮอดเคิ่งครับ เห็ดปวกตาบดอกหนึ่งครับ ใช่ครับ โอ้ ดอกบ่ใหญ่แฮงครับ ผึ้งดำครับ เห็ดก่อแดงครับ สามจูมครับ กำลังงามเลยครับ ดอกกำลังงามเลยครับ เก็บกันนะครับ โอ้ย กำลังสิบานครับ ฮ่มนี่ก็กำลังเห็นเกิดครับ เห็ดแดงนาครับ ผึ้งขาลายครับ จูมหนึ่งครับ ก่อแดง จูมที่สองครับ ผึ้งขาลายครับ จูมที่สองครับ ผึ้งแดงครามครับ เห็นจูมหนึ่งครับ ผึ้งขาลายครับ เห็ดก็บ่ทันออกใหม่ครับ ออกอยู่เรื่อยๆครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดผึ้งขาลาย บรรยากาศในป่าครับ มื้อนี้ก็แดดดีครับพี่น้อง ฝนฟ้าคือสิออกครับ พายุ บ่ตกสองมื้อแล้วครับ เห็ดก็เห็นห่างๆครับพี่น้อง บ่ทันออกใหม่ปานใดครับ แมงกินครับ ผึ้งขาลายครับ สามสิเห็นแต่ละดอกครับพี่น้อง ห่างแฮงครับ ดอกงามอยู่ครับ ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่ครับ บุ้ย ผึ้งขาลายครับ ดอกแบบใหญ่ครับ ป๊าด พี่น้อง บุ้ย ดอกเดียวนี่ได้แกงเลยครับ บุ้ย ดอกแบบใหญ่แบบหนาครับ ผึ้งขาลายครับ เบิ่งขาเพิ่นติพี่น้อง ขาแบบใหญ่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้วครับ ก็สิได้เลาะหาออกเมือพุ้นละครับ เดินทางกลับครับ เห็ดก็ยังทันมีเห็ดหยังเกิดใหม่ครับ ก็ยังเป็นเห็ดกอเห็ดเผิ้งออกห่างๆครับ ออกเป็นบางฮ่มบางไม้ครับ เลาะกลับออกไปทางเมือพุ้นนะครับ ยอดได้ยอดหมานตอนนี้ครับ เป็นเห็ดกอเห็ดเผิ้งครับ เผิ้งขาลาย ก็ได้แกงหนึ่งอยู่ครับ แกงใหญ่ๆเลยครับ แต่เห็ดเผิ้งขาลายดอกเดียวนี่ก็ได้แกงเป็นถ้วยเลยครับ เป็นเห็ดกอเห็ดปวกดอกหนึ่งครับ เห็ดปวกตาบ
ผึ้งขาลายข้างทางครับ จูมมันครับ อันนี้ดอกบานครับ บานงามครับ
จูมหนึ่งครับ เห็ดกอแดง
ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายครับ อยู่นี่อีกสองครับ อยู่นี่อีกสองครับ บานงามครับ
เห็ดกอแดงครับ สองดอกครับ
เกิดเป็นบางฮ่มครับเห็ดกอ บ่ได้ออกไปเบิดทุกหม่องครับ
ผึ้งขาลายครับ
บานยังแกงได้อยู่ครับ ดอกจูมมันครับ เอาบ่ได้แล้วครับ เพิ่นขึ้นรา เพิ่นเปื่อยแล้วครับ ผึ้งขาลายครับ อยู่นี่ครับ เห็ดแดงครับ กอแดงครับ ผึ้งขมิ้นครับ
กอแดงครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดกอแดงครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ มาผู้เดียวก็หมานอยู่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดกอ เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้งดำดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งแดงก็ได้จูมหนึ่งครับ ผึ้งขาลายครับ ส่วนหลายสิเป็นเห็ดกอกับเห็ดผึ้งขาลายครับ ส่วนหลาย เห็ดกอนี่ก็มีแต่จุ่มๆครับ คันดอกเพิ่นใหญ่ก็สิเต็มตาอยู่ครับ เห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง เห็ดรังเขียวครับ เห็ดรังเขียวก็จุ่มหนึ่งครับ ถือว่าได้ประมาณนี้ครับ มื้อนี้เกือบเต็มตาครับพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการมาหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานครับ เกือบเต็มตาครับมื้อนี้ มาผู้เดียวก็หมานอยู่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดรวมๆครับ เห็ดกอ เห็ดเผิ้งแน่ครับ ก็บ่แม่นออกใหม่ครับพี่น้อง ออกเรื่อยๆครับ ออกเป็นบางฮ่มบางหมายครับ บ่ได้ออกเบิดทุกฮ่มทุกหมายครับ ยามหลายๆ ฮ่มหลายๆ หมายครับ ฮ่มละดอกสองดอกเก็บเล็มตื่มกันไปเรื่อยก็เกือบเต็มตาครับมื้อนี้ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำบ่าวนัดคลิปใหม่มื้อใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ